มาดูอันนี้ที่พ้นทุกข์นะ <laughs> สวิตมาหน่อยนะผักแค่แคระบ้างอะไรบ้างอันนี้อาจารย์มันเพาะตรงนี้ไม่ขึ้นอาจจะไปคว่ำเมื่อคืนนี้นะคว่ำเลยนะ คว่ำบาทนะเอาไม่ใช่คว่ำกระถาง นะเราก็คว่ำกระถางเลย นะ อันนี้ก็ช่วยกันปลูกมาอะไร แต่มันจะขึ้นได้ขึ้นไม่ได้ตรงทดลองบ้างไม่ทดลองบ้างทิ้งบ้างนะ มาถึงนักศึกษาวิชชารามฟังธรรมนะ เขาถามกันเนาะ นะเรียนฟังธรรมกัน นะ นะเรียนฟังธรรมกันดีนะ นี่เรียนภาษาเหรอ อ๋อป้าหมอกันดาสอนภาษาเหรอเมื่อวาน ดีฮะ อ๋อสอนภาษาอังกฤษตามเพลงโอ้ก็สนุกสิโอ้โห แต่ไปสงสัยร้องเพลงภาษาอังกฤษได้เนี่ย สอนภาษาอังกฤษตามเพลง ไม่ใช่สอนคณิตศาสตร์ด้วยป่านนั้นอาจารย์เดินผ่านแวบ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 เหมือนกับบวกลบคูณหารด้วย ประยุกต์ใช่ไหม บูรณาการดี
เป็นบูรณาการนะคะก็คือให้เด็กๆเขาบอกอายุเขาแล้วก็บอกบวกรวมกัน แล้วก็ หักลบ อายุป้าแล้วก็หารด้วยจำนวนคน ก็เป็นอายุของชั้นเรียน
อ๋อ
เมื่อวานได้7 ขวบพอดีค่ะอาจารย์
เอาได้ 7 ขวบพอดีเลย โอเคดีดีดีนะ เด็กๆเขาก็โชคดีเนาะมีครูที่มีศีลมีธรรมมาสอนแต่ละท่านแต่ละท่านนะ ดีเธอไม่รู้ทำกุศลอะไรมานะรีบคว้านะพวกเธอนี่นะ โอ้ มีครูเป็นอริยะทั้งนั้นนะ นะครูท่านนั้นท่านนี้เนี่ยอริยะทั้งนั้นแหละนะ เป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมทั้งนั้นนะไม่รู้ทำกุศลอะไรมานะ
เด็กๆเขาก็น่ารักมากอะค่ะก็คือบอกเขาว่ามันจะต้องมีทั้งฟังพูดเขียนแล้วก็อ่านเงี้ยนะคะก็ให้เขาทำทุกกิจกรรมนะคะ
ครับ
แล้วบอกเขียนก็เอาเลือกเอาคำศัพท์ที่ชอบที่สุดของตัวเองที่คิดว่าได้เขียนมาคนละคำเป็นการบ้าน น้ำหนาวส่งคนแรกค่ะอาจารย์เขียนคำเขียนตัวไอค่ะ
แล้ว อาจารย์ว่าเด็กๆเขาใฝ่เรียนนะเด็กๆแล้วเนี่ยนะพาเรียนพาสอบนี่ชอบ พาเรียนพาสอบใฝ่เรียนนั่นน่ะโอ้มีชีวิตชีวานะแต่ก่อนไม่พาสอบมันเงาเงาไงไม่รู้เงาเงาวันวันฟุ้งไปนู่นไปนี่นะอุ้ยพอพาสอบหายฟุ้งเลยนะหายฟุ้งเลยจะสอบเรื่องอะไรดีสอบเรื่องอะไรดีนะ รู้สึกก็ดีนะเด็กๆเขาใฝ่เรียนดีใช้ได้ นะอ้าวดีนะพาเรียนพาสอบเรื่อยๆนี่เจริญเลยนะ สอบเก็บคะแนนเรื่อยเลยเราดีนะดีรู้สึกเขาชอบกัน นะสนุกดีเขาก็รู้สึกมีพลังมีอิทธิบาท นะดีมีครูมาช่วยกันสอนนะบูรณาการกันไปหมุนเวียนกันมาสอนเด็กๆกัน นะ เนี่ยป้าหมอกันดาเนี่ยสอนนักศึกษาแพทย์นะเนี่ยเธอเรียนกับอาจารย์สอนนักศึกษาแพทย์เลยนั่นน่ะนะ แต่สอนนักศึกษาแพทย์เลยนะเนี่ยนะ เด็กๆก็ได้เรียนกับ อาจารย์แพทย์เลยนะอาจารย์สอนนักศึกษาแพทย์เลย ก็มีประสบการณ์ในการสอนนักศึกษาแพทย์ก็น่าจะสอนเด็กๆได้เนาะ น่าจะสอนเด็กๆได้ นะมาบูรณาการดีนะ ดีก็มีครูหลายท่านก็ช่วยกันดีนะช่วยกันคนละไม้คนละมืออาจารย์ว่าอบอุ่นดีโรงเรียนของเราเป็นอย่างนี้แหละนะอบอุ่นดี นะดี นะโอ้เด็กๆเรียนกันนะ เห็นเขาสนุกสนานนะเห็นเขาล่าเริงกันดีกันนะอาจารย์เดินผ่านแวบๆดี เรียนกันสนุกสนานดี นะ วันก่อนก็เรียนเรื่องอะไรนะวิทยุก็สนุกดีเหมือนกันนะ จำวออะไรได้บ้างนะ ฮะวอ50ประทับใจวออะไรมากที่สุดวอ50แปลว่าอะไร กินข้าว วอ5อะไรความลับอย่าให้ครูรู้เชียวอย่าให้ครูรู้เชียวนะอันนี้นะ สุดท้ายครูก็รู้อยู่ดี นะ เพราะไม่สารภาพก็ทุกข์อยู่งั้นแหละ ทำผิดศีลไม่สารภาพก็ทุกข์อยู่งั้นแหละนะ จนสุดท้ายก็ต้องมาสารภาพหายทุกข์ ครูก็รู้อยู่ดีแหละนะ แต่ตอนจะทำผิดศีลวอห้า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 อย่าให้ใครรู้อย่าให้ใครรู้ อย่าให้ใครรู้ พอไปทำผิดศีลมาไม่ให้รู้ไม่ได้มันทุกข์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  เอาไปมาก็ตัวเองนั่นแหละเปิดเองนะใครจะไปเปิดแล้วนะ ตัวเองไม่เปิดเผยเองก็ทุกข์เองอย่างนั้นนะชั่วกับชั่วกัน สู้ดีเปิดเผยดีกว่าหายทุกข์เร็วดีนะ อ้าวดีนะเอาเรียนรู้ไปนะ เรื่อง เรียนวิทยุก็สนุกดีเรียนอะไรก็สนุกทั้งนั้นนะ ครูของเราก็เป็นอริยชนทั้งนั้นแหละนะเป็นผู้มีศีลมีธรรมเป็นอริยชนนักเรียนได้มีโอกาสเรียนเนี่ยโอ้โชคดีที่สุดในโลก นะไม่ใช่หาง่ายๆหรอกนะครู 300-400 คนตอนนักเรียน 4-5 คน ว่าหาที่ไหนล่ะนะโอ้ครูมีศีลมีธรรมทั้งนั้นเลยนะโอ้ยพูดก็พูดแต่นั้นโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเขาจะหาครูมีศีลมีธรรมสักคนหนึ่งยังหายากเลย จริงๆโรงเรียนแต่ละโรงเรียนจะหาสักคนหนึ่งยังหายากเลยนะ นานๆจะมีครูที่มีศีลมีธรรมเป็นอริยชนไปแซมอยู่ในโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ทีหนึ่งนะนานๆจะมีบางโรงเรียนจะมีบ้าง มีบ้างเป็นลูกหลานพระพุทธเจ้าไปแซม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 อยู่ นะ โรงเรียนเราเนี่ย เพียบเลยนะเต็ม ของเขาโรงเรียนของเขา นักเรียนต้องไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยกี่พัน นานๆจะมีครูที่เป็นอริยะไปแทรกทีหนึ่งมีศีลมีธรรมพวทเนี่ยอย่างน้อย300 400 สอนนักเรียนไม่ถึง10นะสอนนักเรียน5คน7คน ฮะ9คนเหรอ เอามีนักเรียนสมทบด้วยเอาตกลง9คน โอ้ยนักเรียนนี่ตกถังข้าวสารเนี่ยนะจะดึงว่าหนูตกถังข้าวสารพวกเราเนี่ยมัน หนูตกถังข้าวสาร คนตกถังอริยะ คนตกถังศีลธรรม นะไปไหนก็เจอศีลเจอธรรมหมดนะไปไหนไม่รอดหรอก ไปไหนไม่รอดหรอกเจอศีลเจอธรรมหมดเลยนะ ดีอาจารย์ว่าเป็นความอบอุ่นดีนะของ พวกเรานี่นะจริงๆเด็กๆก็มีกุศลของเขานะจึงได้มีครูที่มีศีลมีธรรมนะก็เป็นกุศลของเขา เป็นเรื่องที่ดีช่วยกัน อันนี้นักศึกษาวิชารามแปลงโตไวไปหาอะไรเนี่ยรู้ แปลงโตไวสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ โอ้ยชอบไปจังนะแปลงโตไวนั่น ชวนนี่ไม่ขี้เกียจเลยนะไปโตไวเมื่อไหร่ดูมันจะชอบ อ้าวดีนะมีสตรอเบอรี่ให้เด็กๆได้ไปเก็บนะได้ไปเก็บไปทานบางทีเขาก็มีน้ำใจนะมาให้อาจารย์ด้วยดีฉลาด ฉลาดก็จะก็มาให้อาจารย์ ฉลาดดีอ้าวดี นะ อ้าว นี่ก็สีข้าวเป่าทำความสะอาดอันนี้สีข้าวเป่าทำความสะอาดกันนะเดี๋ยวนี้เริ่มฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นแล้วพวกเราทำยังไงนะมันจะ เอาสิ่งที่ไม่เข้าท่าออกจากข้าวได้นะ เอาสิ่ง ที่ไม่ต้องกินต้องใช้ออกไปได้นะ ดีนะประยุกต์กันไป อันนี้แบ่งปันนะที่ประชุมหมู่บ้านนะเมื่อวานนี้ไปประชุมหมู่บ้านก็มีบททบทวนธรรมไปแบ่งปัน น้ำแบบนี้ น้ำภูผาน้ำนาบุญเราแล้วก็มีผักนะครับไปแบ่งปันให้กับ ผู้นำชุมชนแล้วก็ไปวางขายราคาถูกด้วยนะเมื่อวานนี้เห็นไหมผักเรานี่เริ่มได้แบ่งปันแล้วนะเริ่มได้ขายแล้วนะ เริ่มได้หน่อยๆพูดมากไม่ได้เดี๋ยวคนสั่งซื้อมาแล้วไม่มีให้เขา มีอยู่น้อยเดียว มันเริ่มนะไม่รู้จะอธิบายยังไงมันเริ่มได้หน่อยๆนะ ยังไม่รุ่งเรืองมากหรอกรู้อยู่นะยังไม่รุ่งเรืองมากนะตอนที่มีนี่แค่พอมีพอกินแล้วก็เริ่มเก็บไม่ทันบ้างนิดหน่อยนะเริ่มที่จะได้แบ่งปันบ้างเล็กน้อยยังไม่ได้มากอะไรหรอกนะของเรายังต้องขยันไปอีกเนาะขยันไปอีกช่วยกันไปอีกช่วยกันไปอีกนะให้ได้มากๆมากๆนะมันจะเป็นไปได้อยู่นะมันกำลังมีเค้ามีโครงอยู่ ช่วยกันได้มากๆมากๆมากๆนะทำปลูกไว้มากๆเดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวได้แบ่งเดี๋ยวได้ขายเยอะกว่านี้อีก ฮะ เอาประสานเซลล์แล้ว ฮะ ปอเอก อ๋อหมอนัทนะ อ๋อปอโทมจรกับ <laughs> ประสานเซลล์ไว้แล้วไงปอเอกปอโทนะมจรกับแม่โจ้ กับราชภัฏ <laughs> เผื่อได้ขายผักนะเนี่ยพวกเรานะไปเอาผักไปขายด้วยแจกบททบทวนธรรมด้วย ขายผักด้วย แจกบททบทวนธรรมด้วยขายด้วยนะสนุกนะ <laughs> อาจารย์ว่าสนุกดี อ้าวดีนะเนี่ยก็แจกกันไปนะบททบทวนธรรมก็แจกความสุข แจกความพ้นทุกข์ให้กับแต่ละชีวิตนะ แจกให้ไปศึกษาดูปฏิบัติอย่างไรจะพ้นทุกข์ได้นะ บททบทวนธรรม อันนี้ สวนป่านาบุญ3นะ บำเพ็ญเอาอันนี้ไปแจกกันนะเอาไปแจกบ้างไปขายบ้าง อ๋อพี่โก้เป็นเจ้าภาพ500เล่มเหรอโอ้โหดีจังเอาดีดีอนุโมทนาด้วยนะ เป็นเจ้าภาพให้แจกเหรอ ดีคนที่มาก็จะได้รับไป นะบททบทวนธรรมนะปัญญาพาพ้นทุกข์นะ ดีนะ เอาไปแจกกัน <coughs> อันนี้สวนป่านาบุญ3นะโอ้ส้มตำเป็นตาแสบหลายเด้นะ มะละกอเราเองนะส้มตำโอ้ผักนะ เริ่มอุดมสมบูรณ์นะแต่ละศูนย์เราเดี๋ยวนี้เริ่มพึ่งตัวเองได้มากขึ้นมากขึ้นสมบูรณ์ขึ้น นะดีนะทำกับข้าวกับน้ำไร้สารพิษอาหารไร้สารพิษ นะเอามากินบ้างแบ่งปันผู้อื่นบ้างนะ ชีวิตก็ผาสุกเนี่ยทำอันนี้แหละเราอันนี้แหละมีค่าในชีวิต ทำให้ชีวิตอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขได้ทั้งรูปธรรมได้ทั้งอาหารการกินอะไรที่เป็นรูปธรรมได้ทั้งนามธรรม ที่พาชีวิตพ้นทุกข์นะหน้าที่เราก็ทำอย่างนี้แหละบำเพ็ญกันไป แต่ละภพแต่ละชาติมันเป็นความ ผาสุกที่แท้จริงของเราและมวลมนุษยชาติ8ข่าวเด่นวันนี้นะวันนี้มี8ข่าวเด่น